โอเคกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมา โปรโมท channel มาโปรโมท channel นะชื่อ channel Artky หรือเปล่า Artky YT หรือเปล่านะฮะ ซึ่งอันนี้นะที่ผมมาโปรโมทให้เขานะเนื่องจากว่า มีข้อแลกเปลี่ยนกันนะไม่ได้มาโปรโมทให้เฉยๆนะฮะ ข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คือผมขอให้เขาทำMinecraft นะฮะ Intro Minecraft นะฮะ อย่างนี้ให้นะฮะ ก็นะ ผมขอให้เขาโปรโมทผมขอให้เขาทำให้เขาก็ให้ผมมาโปรโมทให้นะผมก็มาโปรโมทให้นะฮะ ก็ลิงก์ channel เขานะผมจะให้ไว้ใต้คลิปด้วยกันนะฮะ ซึ่งเขาก็จะเกี่ยวกับ Minecraft แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ Minecraft นะฮะ ส่วนใหญ่ก็ Minecraft นะฮะแล้วก็ พวกintro นะฮะ โอเคแล้วก็รับทำปก channel สวยๆนะฮะ อันดับต่อไปนะผมจะ มาโปรโมท เพจของผมนะฮะซึ่งทำมาตั้งนานแล้วเลยนะฮะ แล้วผมเนี่ยได้ทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะฮะทุกคลิปเลย นะแต่ว่า คือไม่มีใครมากดถูกใจให้เลยนะผมไม่ได้มาโปรโมทนะฮะ ก็ฝากมากดถูกใจเพจนี้ให้หน่อยนะแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงหรืออยากจะถามอะไรก็ ถามกันมาได้นะฮะ แล้วก็ ID Line ผมใหม่นะฮะ ID Line ใหม่ผมก็จะให้ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะเนื่องจากเป็น ไลน์ใหม่นะฮะโอเค คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากฮะวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะบ๊ายบายฮะ